แม่โบคะตัวเล็กกินนมถั่วเหลืองควรเสริมวิตามินหรือว่าอาหารอะไรได้บ้างคะตอนนี้2ขวบ2เดือน ลูก1ปีขึ้นไปข้าว3มื้อเป็นหลักเนาะเราต้องฝึกให้ลูกค่ะกินข้าว3มื้อนะคะได้รับพลังงานสารอาหารจากในส่วนของตรงนี้ค่ะให้ได้เป็นหลักก่อนส่วนวิตามินเสริมอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะถ้าคุณแม่ค่ะจะให้ลูกกินเสริมเพิ่ม คุณแม่คือว่าถ้าสมมติว่ากินไม่พอกินเสริมได้นะแต่ว่าให้ปรึกษาแพทย์เภสัชกรนะคะบุคลากรทางการแพทย์เพื่อที่จะได้พิจารณานะคะให้วิตามินตัวไหนแล้วก็กินปริมาณเท่าไหร่นมจริงๆค่ะเด็กที่อายุ1ปีขึ้นไปนะคะอย่างที่บอกคือเมื่อลูกเรา1ปีขึ้นไปแล้วข้าวสองมื้อเป็นหลักนะนมเป็นสิ่งที่เสริมเข้ามาเสริมเพื่อให้ลูกค่ะได้แคลเซียมแล้วก็โปรตีนในส่วนของตรงนี้คือให้ได้เฉลี่ยวันละประมาณ 2-3 กล่องหรือ 2-3 แก้วต่อวันแค่นั้นนะคะเนาะเพราะว่านมเนี่ยคือเราให้เพื่อในเรื่องของการเสริมแต่ว่านมเนี่ยก็จะมีประโยชน์เนาะสำหรับน้องเด็กที่ตัวผอมตัวแห้งตัวเล็กตัวจ่อยหรือว่าน้องมีโรคประจำตัวที่แบบว่าโตช้ายกตัวอย่างเช่นลูกบางคนอ่ะมีโรคประจำตัวเนาะเป็นโรคหัวใจเป็นไทรอยด์เป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดหรือว่าตัวเล็กมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าในตัวเนี้ยค่ะเราก็ต้องมาโฟกัสเรื่องนมด้วยนะเพราะว่าคือเขาตัวเล็กไงถ้าสมมติว่าเรานะคะต้องการนะคะในส่วนของนมนะคะที่แบบว่าจะเพิ่มแคลอรี่ก็ต้องแนะนำมันจะมีสูตรนมนะคะที่แบบช่วยเสริมเพิ่มแคลอรี่อย่างเช่น เพดิชัวนิวติชูนิวตินีดิ้งนิวตรีดิ้งอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือสามารถที่จะให้เสริมน้องได้นะคะคุณแม่จ๋า